เวทีสัมมนา Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จังหวัดนครราชสีมา มีผู้บริหารครูและนักเรียนต้นแบบกว่า 1,000 คน ดร.พิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานย้ำว่า Active Learning คือมาตรฐานคุณภาพสูงสุด ด้านการพัฒนาผู้เรียน ให้เด็กลงมือทำคิดเป็นและสื่อสารเป็น ผ่าน GPAS 5 Step โดยเทคโนโลยีและ AI ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครู ขณะที่ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานพว.อธิบายว่า GPAS 5 Step คือหัวใจสำคัญของ Active Learning เชื่อมทฤษฎีเกลียวเชือก4เส้น ครอบคลุมความรู้ คุณธรรม ทักษะ และการประเมินจริง ทำให้เด็กลงมือทำคิดเป็นและสร้างนวัตกรรมได้จริง ผลงานนักเรียนสะท้อนชัดว่าห้องเรียนไทยกำลังเปลี่ยน ครูกลายเป็นโค้ช เด็กพร้อมพัฒนาสมรรถนะศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง